ประเภทของผ้าเบรก ประเภทของผ้าเบรกบอกถึงส่วนผสมและคุณสมบัติของผ้าเบรกแต่ละชนิด เพื่อให้ง่ายต่อการเลือกซื้อให้เหมาะสมกับการใช้งาน เช่น ผ้าเบรกประเภทแอสเบสตอสเป็นผ้าเบรกยุคเก่าที่ใช้แร่ใยหินเป็นวัตถุหลัก เนื่องจากมีราคาถูก ให้แรงเสียดทานได้ดีที่อุณหภูมิต่ำ แต่ไม่ทนความร้อนทำให้ผ้าเบรกเกิดอาการเฟดได้ง่าย และได้ตรวจพบว่าแร่ใยหินเป็นภัยต่อสุขภาพ เพราะมีลักษณะเหมือนหนาม ผงฝุ่นสีขาว สามารถเข้าไปฝังตัวในร่างกาย และก่อให้เกิดมะเร็งปอดได้ ผ้าเบรกประเภท Non-Asbestos Organic หรืออักษรย่อว่า NAO เป็นผ้าเบรกที่ไม่มีส่วนผสมของแร่ใยหิน เป็นกลุ่มวัตถุดิบที่ใช้ใยสังเคราะห์ที่ไม่ใช่โลหะ เช่น คาร์บอน เคฟลาร์ ไฟเบอร์กลาส ทำให้ง่ายต่อการควบคุมไม่ให้เกิดฝุ่นหรือเสียง ให้แรงเสียดทานสูง แต่จะระบายความร้อนได้ไม่ดี เมื่ออุณหภูมิสูงจะทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกลดลง และทำให้อัตราการสึกหรอสูงตามไปด้วย ผ้าเบรกประเภท semi-metallic เป็นกลุ่มวัตถุดิบที่ใช้ใยเหล็กทำให้ทนความร้อนสูง ระบายความร้อนได้ดี จะสามารถใช้งานเบรกได้เต็มประสิทธิภาพเมื่ออุณหภูมิสูง แต่ยังมีข้อจำกัดในด้านการควบคุมไม่ให้เกิดเสียงและฝุ่น เหมาะกับรถที่ใช้อุณหภูมิผ้าเบรกสูง เช่น รถแข่ง รถที่ใช้ความเร็ว หรือรถที่บรรทุกของหนัก
NIKOYO เบรคชื่อนี้ที่คุณมั่นใจ